ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Hello everyone, welcome to Lifestyle by Bai Buriram มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วนะคะ Bai Buriram คนเก่าคนเดิมนี่แหละค่ะพี่น้องเพิ่มเติมก็อยู่บ้านนะคะ พี่น้อง วันนี้เราจะมาพูดเรื่องนะคะ สามีอีกแล้วพี่น้องเนื่องจากว่าเพิ่นป่วยเนาะพี่น้องเออ มีแต่แนวสิเว้านะคะ มีแต่เรื่องอึดอั้นตันใจพี่น้อง พี่น้อง เนื่องจากว่าเพิ่นเป็นเบาหวานเนาะพี่น้อง เออ และก็ การฉี่ก็ไม่แข็งแรงเนาะบ่มีกำลังบ่มี power นะพี่น้อง เออทำให้ฉี่รดกางเกงบ่อยๆนี่กางเกงกระตากอยู่พี่น้องเหี่ยวหดอีกแล้วมื้อเช้านะเพิ่งจะเปลี่ยนใหม่เหี่ยวหดอีกแล้วพี่น้องเหี่ยวก็เหี่ยวใส่ก็ซักนะคะ พี่น้องเหี่ยวเหี่ยวใส่ปุ๊บก็ต้องซักเลยพี่น้องค่ะสั่นมันสิเหม็นเด้พี่น้อง ฉี่คนแก่นะคะ ไม่ใช่ฉี่เด็กๆนะคะ ฉี่เด็กๆยังเหม็นเลยพี่น้อง ฉี่เด็กๆก็เหม็นนะคะ เพราะว่าถ้าการฉี่ฉี่โดนผ้าหรือโดนที่นอนถ้าคุณไม่มีการซักมันจะ กลิ่นมันจะฝังอยู่ใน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 ผ้าเนาะมันจะทำให้เหม็นแล้วก็กลิ่นแรงมากนะคะ นี่เพื่อนการที่ เป็นแบบนี้เนาะแกก็พูดอีกเมื่อเช้านะทำให้ไม่มีความมั่นใจนะคะทำให้ไม่มีความมั่นใจที่ จะออกไปข้างนอกไปหาเพื่อนฝูงไปอะไรเลยนะคะ เพราะว่าการไปบ้านคนอื่นเนาะเพื่อนๆถ้าคุณปวดฉี่ขึ้นมา คุณเข้าห้องน้ำแล้วฉี่รดกางเกงนะเพื่อนความรู้สึกของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ มันมีความรู้สึกว่า มัน มันมันไม่มีอารมณ์ที่จะไปไหนนะเพื่อนๆเออ พี่ใบก็เลยบอกให้ฟังเนาะถ้าเกิดจำเป็นที่เราจะต้องเดินทางนะ เดินทางไปที่ใดสักแห่ง เออหรือว่ามีความจำเป็นที่จะต้องนั่งรถไปไกลๆเนาะและก็เดินทาง แบบนี้เนาะเพื่อนพี่ใบมีอันกระบอกฉี่เนาะที่มีฝาปิดเรียบร้อยนะเพื่อนๆติดรถไปด้วยนะคะ และก็จะให้เพิ่นฉี่ในรถนะเพื่อนๆจะให้สามีฉี่ในรถแล้วเราก็จอดเอาไปทิ้ง ในห้องน้ำนะคะเพื่อนเพื่อไม่ให้ มีการ แปดเปื้อนใน ในกางเกงเนาะเพื่อไม่ให้ฉี่รดกางเกงนั่นเพื่อนอันนี้เราเอาเรื่องจริงมามาเล่าให้ฟังเนาะเพื่อนเนาะก็ เมื่อเช้านี่แหละเพื่อนแล้วก็ บ่อยมากเพื่อนมันบ่อยมันไม่ใช่เพิ่งจะเป็นเนาะเนื่องจากว่าแก หมอเพิ่นเพิ่มยานะ หมอเพิ่มยายาที่ เป็นยาโรคหัวใจนะหมอเพิ่มยาเนาะ ก็เลยให้ฉี่บ่อยและฉี่บ่อยแล้วก็ไม่มีแรงฉี่เพื่อนๆเพื่อนๆเข้าใจไหมการที่ผู้ชายที่ไม่มีแรงฉี่ฉี่มันไม่พุ่งอ่ะมันไม่ลง โถส้วมพี่น้องมันหยดมันหยดลงพื้นแล้วก็ มันหยดโดนกางเกงนะเหมือนกับว่าแกดูแล้วว่ามันไม่หยดแต่มันหยดนะเพื่อนๆก็เลยแบบว่าเป็นอะไรที่ มีความรู้สึกว่าอึดอัด อึดอัดสำหรับคนคนที่เป็นอะนะเออแต่เราก็เข้าใจเราก็พูดให้กำลังใจนะคะว่า มันทำอะไรไม่ได้แล้วหมอก็ช่วยเหลืออะไรเราไม่ได้นะ เพื่อนเนื่องจากว่าสามีน่ะร่างกายมันอ่อนแอเยอะโรคมันเยอะเพื่อนถ้าเขาไปตัดยาอีกก็จะเป็นอาการทุรนทุรายอีกเพื่อนเออเพิ่มยาก็ทำให้ฉี่บ่อยนะคะ เพื่อนๆนี่แหละเพื่อนมาเล่าให้ฟังเนาะเพื่อนถ้าใครนะคะที่ไม่ประสบ พบเจอกับการใช้ชีวิตอยู่กับคนป่วยคุณจะไม่มี ความรู้สึกแบบนี้นะเพื่อนๆเออคุณไม่มีสามีป่วยหรือว่าลูกป่วยที่ติดเตียงอะไรเงี้ยคุณจะไม่รู้สึกถึงถึงจุดนี้นั่นเพื่อนเออแต่พี่ใบก็ประสบ ผลด้วยตัวเองนะคะประประสบเจอด้วยตนเองอยู่กับตรงตรงจุดนี้นะคะจนทำใจได้แล้วนั่นเพื่อนเออช่วงนี้สามีก็ไม่ค่อยออกไปไหนนะไม่ได้ไปออกไปพบปะสังสรรค์กับใครนะคะ เพื่อนๆเนาะก็อยู่แต่บ้านนะคะแต่ไปออกไปข้างนอกก็คือออกไปหาหมอไป appointment ต่างๆนะคะแค่นี้เองนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็แค่มาเล่าให้ฟังนะคะกับและก็อยากให้กำลังใจ กับเพื่อนหญิงไทยในต่างแดนหลายๆคนนะคะที่อยู่ในตรงตรงจุดนี้นะคะที่มีดูแลคนป่วยอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นแม่ไม่ว่าจะเป็นลูกไม่ว่าจะเป็นสามีนะคะถ้าป่วยที่ เราต้องดูแลนะคะก็จะอยู่ใน แบบนี้นะคะเพื่อนเนาะเออถามว่า เมื่อเมื่อวานก็คุยกับเพื่อนนะคะ ถามว่าเป็นอย่างบ่ใส่แพมเพิร์สนะคะมันใส่ไม่ได้พี่น้องสามีอ้วนนะคะเรามีนะคะเรามีนะแต่ว่าเราไม่ให้ใส่คือคนอ้วนน่ะเนื้อเนื้อช่วงขามันจะเยอะพี่น้องเนื้อช่วงขามันก็จะเยอะทำให้ อ่าไอไอตัวนั่นอ่ะมันจะไปกัดตรงขาทำให้โค่นขาน่ะมีรอยนะมีรอยและก็เจ็บนั่นเพื่อนเออ ก็เลยบอกว่าถ้าเราอยู่บ้านเราก็ไม่ต้องใส่นะคะ ยกเว้นไปข้างนอกนะเมื่อก่อนไปข้างนอก ถ้าไปนอนบ้านแม่ผัวแม่ลายแกนอนใส่แพมเพิร์สนะเพื่อป้องกันการปนเปื้อนอะไรนั่นเพื่อนแต่อยู่บ้านไม่ให้ใส่นะก็ใส่กางเกงธรรมดาเนี่ยใส่กางเกงธรรมดาแค่เปื้อนก็ซักเอานะเพื่อนเออเพราะว่าที่นอนเรามีมีอ่าเขาเรียกว่าผ้าอะไรนะที่กันกันทะลุที่นอนได้ ผ้ากันเปื้อนที่ว่ากันน้ำทะลุกันฉี่ทะลุลงไปที่นอนอ่ะเออเป็นที่กันเปื้อนเออเป็นเป็นผ้าอย่างดีนะที่ กันน้ำทะลุลงไปที่นอนเราปูปูบนที่นอนก่อนจะปูผ้าปูนะเพื่อนเออนี่ก็เลย ฝากถามนะคะเพื่อนใครที่อยู่ในตรงตรงจุดนี้นะเพื่อนเออมีข้อมูลอะไรต่างๆนะคะก็ฝากมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะเพื่อนๆขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณกำลังใจเด้อพี่น้องพี่ใบก็ อยู่งี้แหละพี่น้องไม่ได้ไปถ่ายคลิปข้างนอกก็มานั่งอยู่มุมนี้นะเพื่อนเป็นมุมส่วนตัวของพี่ใบเนาะพี่น้องคุยคุยในบ้านมากก็ไม่ได้ผัวก็นอนอยู่เพื่อนๆเกรงใจเพิ่นนะเป็นหยังบ่ไปถ่ายอันอันมุมสวยๆในเมืองสวยๆออสเตรเลียมีที่สวยๆเยอะนะคะก็บ่ได้ไปพี่น้องเนื่องจากต้องดูแลสามีนี่แหละค่ะพี่น้องก็เลยบ่ได้ไปใส่นะคะสวัสดีค่ะ